ฝนสาดครับเวลาแดดนี่แดดสิส่องออกมาจั่งซี้นั่งบ่ได้เลย ตอนเช้าขึ้นมาจั่งซี้มันก็แดดอีกคือเก่า
ทะลุไปถึง
คือเราก็ยกเว้นว่าถ้าเว้นตรงเที่ยงสิมันจังสินั่งได้
ดูมาตรงนี้
นั่งมันฮ้อนแห้งเลยครับ
นั่งบ่ได้ฮ้อนมาจับเบิ่ง
หน้าฮ้อนครับ
จับเบิ่ง ให้ท่านสัมผัส จับเบิ่งจับเบิ่งมันฮ้อน ให้ท่านจับเบิ่งเป็นจังไดความรู้สึกเป็นจังไดครับ
โอ้ย ฮ้อนแห้งครับฮ้อนแห้ง
ฮ้อนแฮง
ครับ คนบริจาคมาก คนนั้นบริจาคแน่บริจาคแน่ได้7,000 บาท
มากกว่าประมาณนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เขตทางแคบ
ครับ อ่า ครับ
อย่างศรีเกตที่เขาทำตรงนี้เพราะว่าเขาน่าจะ พวกฝ่ายสำรวจและออกแบบเขาน่าจะว่าสำรวจออกแบบ
แต่ทีเนี้ยผมมองว่าถ้ามันเป็นลักษณะเหมือนอย่างกับป้ายรถเมล์ในกรุงเทพแบบมีข้างหลังด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
มันก็ยังจะมีใช้ประโยชน์ได้อยู่บ้างนะ
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบเดียวกันไหมครับกับเส้นที่เขาจะทำต่อไปถึงภูขันเนี่ย
น่าจะแบบเดียวกันนะครับ
ในเรื่องของ ข้อเท็จจริงเนี่ย มันสามารถแก้ได้ไหมหรือว่า
ก็ ถามว่าน่าจะเป็นแบบเดิมมากกว่าเพราะว่าจะมีประโยชน์ใช้ประโยชน์มากกว่านะประชาชนใช้ประโยชน์มากกว่าครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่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 
เพราะตัวนี้ส่วนมาก ทางนี้ผมเข้าใจอยู่ว่าน่าจะนะน่าจะเป็นของ ชุมชน
อืม
ที่อยู่ในชุมชนแล้วก็เขตทางมันแคบ
แรงอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ
ครับแบบเดิมเนี่ยมันอาจจะมันเป็นไม้ใช่ไหมพอเป็นไม้มันก็จะปัญหาคือปลวก
ใช่ใช่ แล้วก็ปลูกครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับก็ในโครงการนะฮะก็คือเป็น ในรูปของศาลาก็จะมีทางฝ่ายสำรวจและออกแบบนะครับของกรมทางหลวง ก็เป็นคน ออกแบบขึ้นมาตัวนี้ครับ ก็น่าจะให้แบบที่แบบศาลาปัจจุบันนะครับน่าจะ ที่เขาออกแบบมาก็เพื่อว่าให้ทันสมัย นะแล้วก็เพื่อความแข็งแรงของศาลาครับ แต่ว่าอาจจะดูเล็กแล้วก็เพราะว่า มันเกี่ยวกับพื้นที่ของเขตทางด้วยครับว่าเขตทางกว้างเขตทาง แคบ ตัวนี้ส่วนมากก็คือที่เขาออกแบบมาน่าจะเป็นเขตทางที่เล็กนะฮะเขตทางแคบประมาณ30 เมตรประมาณนี้ครับ แต่ด้วยความแข็งแรงแล้วก็ทันสมัยเขาคงจะออกแบบมาประมาณนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้า ทางชาวบ้าน เห็นว่าหลบฝนไม่ได้หรือว่า มันสั้นมันแคบยังไงเดี๋ยวผมจะนำเสนอกับฝ่ายสำรวจออกแบบของกรมอีกทีหนึ่งครับเพื่ออาจจะปรับปรุงในอนาคตครับผม
ครับผมงบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ
518 ล้านกว่าครับ
ครับซึ่งรวมอยู่กับศาลาด้วยใช่ไหมครับ
ก็รวมศาลาด้วยครับ
ศาลาหลังเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงครับสภาพปัญหา
ศาลาหลังเดิมโดยปกติศาลาหลังเดิมเป็นแบบเก่าแบบไม้นะครับเป็นแบบไม้ก็ ด้วยระยะเวลาก็ทำให้มีปลวกบ้างอะไรบ้างชำรุดครับส่วนมากจะผุแล้วเราก็ทางสำรวจออกแบบก็คงเห็นว่ามันผุก็เลย ออกแบบเป็นศาลาตัวใหม่ครับผมแล้วก็แข็งแรงขึ้นครับสวยขึ้นครับผมตอนนี้ที่ผมทราบคือ
ครับ
หลายโครงการแล้วครับทั่วประเทศครับผม ทั่วประเทศเป็นตัวใหม่ครับออกแบบตัวใหม่นะครับ
ครับ